เรื่องของงบ
ก็คือเรื่องงบ
ใช่ คือเรื่องงบเนี่ยนะฮะมันมี2ส่วนนะต้องอธิบายอย่างนี้1คืองบประมาณปี65ใช่ไหมงบเนี่ยอันนี้มันเป็นงบประจำปีอยู่แล้วที่ต้องพิจารณากันทุกปีอันนั้นก็ว่าไป
อืม
แต่อย่างที่เราได้นำเสนอไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วคือเงินกู้ พรก.
อืม
เงินกู้ตอนแรกเนี่ยข่าวแวบแรกมาเลยบอก7แสนล้านจะกู้ใหม่
เออ
แล้วก็ออกกันไปแล้วด้วยเอกสาร4หน้าด้วยเอกสาร 4หน้าปรากฏว่าหลังจากที่ข่าวมันออกไปเนี่ยโอ้โหกระแสมันแรงมากแล้วคนพูดถึงเยอะว่าเฮ้ยกู้เงิน7แสนล้านเนี่ยเอกสาร 4หน้าเองเหรอแล้วจะเอาไปทำอะไรบ้างเสียงสะท้อนมันเยอะสรุปก็เลย
อืม เออ อืม
โอเคปรับลดจาก7เหลือ5จาก 7เหลือ5นะฮะ
ใช่
แต่ประเด็นที่ต่อมาก็คือว่าโอเคมันเป็นพรก.ที่ยื่นไปแล้วก็จริงแต่มันก็ต้องนำเข้าในที่ประชุมเหมือนกันว่าไอ้ตัว5แสนล้านเนี่ยมันจะเอาไปทำอะไรบ้างสภาเห็นด้วยหรือเปล่าหรือสภายังไงนะปัญหามันก็คืออยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยเปิดสภาแล้วแต่ปรากฏดูเหมือนว่าตัวพรก.ฉบับนี้เนี่ยมันจะเข้าไม่ทัน
อืม อืม ครับ
มันจะเข้าไม่ทันในวาระเดิมที่คาดการณ์กันไว้นะฮะ
อืม
คือเรื่องนี้ครับวันนี้ทางคุณชวนหลีกภัยเนี่ยประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะฮะก็ให้สัมภาษณ์ก่อนบอกว่าวันนี้เนี่ย วาระการประชุมสภาเนี่ยนะฮะจะมี2เรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องของพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และก็พระราชกำหนดให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิดตามที่ครม.เขาเสนอมานะเห็นชอบมาแล้วแล้วก็เสนอมาให้ประชุมก่อนส่วนประเด็นใหญ่ก็คือที่หลายคนคุยกันก่อนได้ว่าจะทันหรือเปล่าเพราะมันเป็นเรื่องความเป็นความตายของบ้านเมืองเหมือนกันคือเรื่องเงินกู้นะฮะคือพรก.เงินกู้5แสนล้านบาทเนี่ย
อืม ครับ
คุณชวนบอกสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ยยังส่งมาไม่ถึงนะ ยังส่งตัวพรก.ฉบับนี้ยังไม่ถึงสภาผู้แทนราษฎรเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังไม่เข้าที่ประชุม ไปฟังเสียงบางช่วงจากคุณชวนฮะ
ยังไม่มาครับ เดิมเมื่อ วัน เดิมเมื่อวานซืนเนี่ย มีการแจ้งมาว่าอาจจะมีการส่งพรก.นี้มาแต่ว่า ทราบว่ายังไม่มาครับ ยังครับเนื่องจากยังมาไม่ถึงครับเชิญนะครับครับ คือเมื่อแล้วแต่มาเมื่อไหร่ครับ แล้วแต่ว่าพรก.จะส่งมาเมื่อไหร่ ตามกฎหมายก็ต้อง โดยทันทีนะครับต้องบรรจุโดยรวดเร็วแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ปฏิทินเวลาของงบประมาณไม่เปลี่ยนแปลง ถึงวันก็วันที่ 31 พฤษภาคม วันที่ 1 มิถุนายน วันที่ 2 มิถุนายนครับ ไม่เปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นถ้าสมมติว่า พระราชกำหนดมาก็จะบรรจุหลังจากนั้นครับ
นี่ ยังมาไม่ถึงคุณบุรพัฒน์แต่ปัญหาก็คือหนึ่งคือว่า
อืม
มาไม่ถึงและจะมาถึงเมื่อไหร่ สองคือมาแล้วเนี่ย
อืม
มาช้าเร็วเนี่ยมันมีผลหรือเปล่า นักข่าวก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปถามกับอาจารย์วิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละว่าสรุปจะยังไง อาจารย์วิษณุบอกว่าก็คาดว่าไอ้พรก.เงินกู้5แสนล้านเนี่ยจะเสนอได้เนี่ยอาจจะส่งให้สภาเนี่ยบรรจุเข้าสู่วาระเนี่ย28พฤษภาคม
เข้าใจว่า
ก็คือพรุ่งนี้นะถ้าตามที่อาจารย์วิษณุว่าคือพรุ่งนี้โดยจะพิจารณาต่อจากร่างพรบงบปี65ส่วนจะเป็นวันใดขึ้นอยู่กับประธานสภาผู้แทนราษฎรกำหนดก็คือว่าส่งเรื่องส่งพรุ่งนี้
อืม
แต่ส่งไปแล้ว
อืม
ประธานสภาจะบรรจุให้อยู่ในวาระการประชุมเมื่อไหร่เนี่ยอันก็ต้องไปว่ากันตามประธานสภาผู้แทนราษฎรเขาว่านะครับส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านท้วงติงว่าหากพิจารณากฎหมายทั้งสองฉบับติดกันแล้วเนี่ย มันจะทำให้เหลือเวลาดูรายละเอียดน้อยเนี่ยนะฮะ อาจารย์วิษณุบอกว่าด้วยเหตุผลนี้เนี่ยหากรัฐบาลรีบส่งพรก.เงินกู้5แสนล้านบาทเลยเนี่ย มันก็จะทำให้ประธานสภาเนี่ยลำบากใจอีกในการบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมเพราะหากส่งเร็วก็ต้องบรรจุเร็วและเมื่อบรรจุเร็วก็ไม่ได้มีเวลาในการทำการบ้าน
อืม
ดังนั้นเนี่ยคาดว่าจะส่งไปให้สภาบรรจุเนี่ยก็ภายใน 1-2 วันนี้เมื่อขอบรรจุไปแล้วก็จะไปต่อกับร่างพรบงบพอดีนะครับโดยสภาเนี่ยจะพิจารณาพรบงบเนี่ย31พฤษภาถึง2มิถุนาจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นวันหยุดหากสะดวกแล้วก็พร้อมพิจารณาต่อทันทีวันที่4มิถุนายนได้เลยแต่ถ้าไม่พร้อมก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่ ส่วนประเด็นนี้สำคัญนะคุณกุลพัฒน์ประเด็นนี้สำคัญว่า
อืม
เมื่อ นำพรก.เงินกู้เข้าไปในสภาแล้วเนี่ย ไอการที่สภาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเนี่ยมันจะมีผลต่อรัฐบาลหรือไม่เรื่องนี้อาจารย์วิษณุว่าไงคุณกุลพัฒน์
อืมคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ นักข่าวก็ถามว่าถ้าไม่เห็นชอบเนี่ยต้องยุบสภาหรือเปล่า ใช่ไหม
โอ้โหนี่ครับ
สภาหรือเปล่าคำถามนี้เลยชัดเจนที่สุดยุบสภาไหมอาจารย์วิษณุบอกว่า
ครับ
ใช่ โดยธรรมเนียม โดยธรรมเนียม โดยธรรมเนียมต้องยุบสภานะครับ
ครับ อืม
ก็เลยย้ำว่าเบื้องต้นเนี่ยมันจะไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมมันจะไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม
อืม
เพราะดูแล้วเนี่ยเหมือนเสียงรัฐบาลก็น่าจะยังเหนียวแน่นอยู่นะครับจำนวนสสที่ยกมือให้น่าจะยังเหนียวแน่นอยู่
ครับ
อาจารย์วิษณุบอกไปถามฝ่ายค้านด้วยนะ ให้ไปถามฝ่ายค้าน
เออ ไม่คือจริงๆจริงๆถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะตั้งแต่ รอบที่แล้วที่มีการกู้เงิน1ล้านล้านใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็แบบเดียวกันคือเป็นพรก.เหมือนกันเนี่ยนำเข้าสภาเหมือนกันนักข่าวก็ถามเนี่ยแล้วว่าถ้าสมมุติตอนนั้นพรก.เงินกู้1ล้านล้านเนี่ยเข้าสภาไปแล้วแล้วสภาไม่เห็นชอบเนี่ย มันจะมีผลยังไง
อืม
อาจารย์วิษณุก็ตอบแบบนี้แหละบอกว่าก็คือถ้าสภาเขาไม่อนุมัติไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องยุบสภาโดยธรรมเนียมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณบุรพัฒน์ก็ไม่ยุบเพราะว่าผ่าน
อืม ใช่
ผมว่ารอบเนี้ยคือฟังดูอย่างเงี้ยมันอาจจะดูน่าตกใจว่าเฮ้ยถ้าไม่ผ่านเนี่ยรัฐบาลยุบสภา
ผ่าน
แต่ดูจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วทั้งในเสียงของ
อืม
รัฐบาลเองเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะ ใช่ไหมฮะ
คือ
มัน
จำนวนเสียงรัฐบาลยังไงก็ เยอะกว่าฝ่ายค้าน เยอะกว่า
อืม
เกือบ100อะฮะดังนั้นยังไงก็ยกก็ผ่านอยู่ดีแล้วถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์วิษณุออกมาพูดอย่างเงี้ย
ใช่
ด้วยลีลาท่าทางของอาจารย์วิษณุที่ออกมาพูดเนี่ย คิดว่าไม่น่ามีปัญหา นึกออกไหมคือถ้ามันซีเรียสจริงๆอาจารย์วิษณุอาจจะไม่ตอบหรือเปล่า
อืม
แต่นี่แกตอบแกบอกก็ตามธรรมเนียมถ้ามันไม่ผ่านก็คือยุบสภานะฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีส่วนใหญ่เนี่ยนะครับพรรคร่วมรัฐบาลเองแล้วก็พรรคที่เป็น
อืม เออ
พรรคเล็กพรรคน้อยต่างๆเนี่ยที่เขาร่วมด้วยเนี่ยเขาก็ส่งสัญญาณมาค่อนข้างเห็นด้วยกับการกู้เงินนะ อย่าง
อืม
พรรคพลังท้องถิ่นไทยนะฮะ คุณชัชวาลคงอุดมเนี่ยบอกว่าเห็นด้วยนะเห็นด้วยเลยที่รัฐบาลนี้ต้องกู้เงินนะครับใช้จ่ายในการแก้ปัญหาโควิด
ครับ อืม
-19 เพราะถ้าไม่กู้เนี่ย ก็จะไม่มีเงินในการมาแก้ปัญหา ในการจัดซื้อเครื่องมือการแพทย์ในการหายารักษาอันนี้เห็นด้วยฮะมีความจำเป็นครับแต่พลังท้องถิ่นไทยเนี่ยเขาบอกเขาเสนอหน่อยนี่ได้ไหมว่า
ครับ อืม
ไหนๆจะแก้แล้วก็ให้แก้พรบการพนันไปด้วยไหม เอาหวยใต้ดินเนี่ยขึ้นมาเป็นบนดินจะได้มีรายได้ จะได้มีรายได้เข้ารัฐบาลด้วยหรือทำบาคาร่าออนไลน์ก็ต้องแก้พรบการพนันให้ถูกต้องจะได้เก็บภาษีจากการเล่นได้นะครับและถ้าเก็บภาษีจากการเหล่านี้ได้เนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวนมากเนี่ยนะครับ
ครับ
ดูแล้วตัวเลขเนี่ยอาจจะถึงปีละ2ล้านล้าน
อืม
ปีละ2 ล้านล้านโดยที่เราไม่ต้องไปกู้ยืมใครถ้ารัฐบาลทำพรบการพนันให้ถูกต้องกฎหมายเราจะไม่ต้องกู้ใคร
อืม
และสามารถใช้หนี้ให้กับเกษตรกรหรือหนี้นอกระบบได้นี่แกมองไปอีกขั้นหนึ่งเลยฮะ
โอ้โห มีไอเดียเสนอไอเดียมาด้วย
แกบอกกู้ไปเถอะและแนะนำด้วย
เออ
เปิดพรบการพนันที่ถูกกฎหมายเดี๋ยวเราได้เงินกลับมา2ล้านล้านต่อไปไม่ต้องกู้ใครแล้วนี
อืม่ คือประเด็นที่คุณกุลพัฒน์ว่ามาเนี่ยนะเสียง พรรคเล็กพรรคน้อยหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆที่เขาบอกว่าเขาเห็นด้วยกับการกู้เนี่ย แต่จริงๆจริงๆในประเด็นนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคืออย่างที่เราคุยกันไปในข่าววัคซีนเมื่อกี้ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมเองใช่ไหมทั้งภูมิใจไทยทั้งประชาธิปัตย์กับรัฐบาลเนี่ย
อืม ใช่
มันอาจจะดูเหมือนมีปัญหา แล้วคนเขาก็คิดไปหรือว่ามีการคาดการณ์ไปว่า
อืม
หรือมันจะลามมาสู่เรื่องนี้ด้วย ว่าถ้าสมมุติยกมือกันจริงๆแล้วแบบ
ฮะ
ภูมิใจไทยหรือประชาธิปัตย์แบบหมั่นไส้เว้ย ไม่ยกมือให้เนี่ย
<laughs>
มันจะนำมาสู่การยุบสภาหรือเปล่ามันจะนำมาสู่การยุบสภาหรือเปล่า
นี่ เอางี้นะค
มันก็มีคำถามที่เกิดขึ้นุ
ณเอกพัฒน์พลังประชารัฐถ้าภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าเรานับมือนะเรามานับมือกันนะ
ครับ ครับ
ภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้61คน61คนนะฮะสส
ครับ
ประชาธิปัตย์เนี่ย51คนรวมกันเนี่ย112คนเป็นมาตราเลย
ครับ
112คนพอดี
ครับ
<laughs> ขณะที่พลังประชารัฐเนี่ย121เพื่อไทยเนี่ย134คือยังไงเนี่ยพลังประชารัฐถ้าเทียบกับเพื่อไทยพลังประชารัฐก็ยังน้อยกว่าแต่ด้วยพรรคร่วมอย่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ไงที่ทำให้พวกเขาเนี่ยรวมกันแล้ว
ใช่
เยอะกว่า แต่ถ้าสองพรรคนั้นจับมือกันนะฮะอย่างที่บอกภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เนี่ย
นี่ไงนี่ไง ครับ
โหวตสวนขึ้นมาเนี่ย โอ้โห นึกภาพไม่ออกฮะ
แต่อย่างนี้คุณกุลพัฒน์แต่มันก็มีอีกช้อยหนึ่งนะมันก็มีช้อยหนึ่งคือว่าโอเคถ้าสมมติในกรณีที่ภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์เขาจับกันแล้วบอกโอ้ไม่เอาละไม่อยู่แล้ว เขาก็บอกยังมีช้อยหนึ่งคืองูเห่านะ ยังมีสสงูเห่าอีกนะ ต้องอย่าลืมว่ายังมีสสงูเห่าในก้าวไกลยังมีสสงูเห่าในเพื่อไทยซึ่ง
ใช่ อืม
รัฐบาลเขาก็อาจจะไปดึงมาได้หรือเปล่า ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งแต่สำหรับความเห็นส่วนตัวของผมในประเด็นนี้นะผมเชื่อว่าสุดท้ายก็ผ่านด้วยดีไม่มีปัญหาอะไร
เออ
แล้วก็ภูมิใจไทยหรือประชาธิปัตย์เองก็ไม่ถอนตัวหรอกก็ยกให้คือจริงๆอ่ะประเด็นนี้แม้กระทั่งฝ่ายค้านเองนะอย่างก้าวไกลเองหรือว่าอย่างเพื่อไทยหลายคนเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้ค้านนะในการกู้เงินเนี่ย500,000 เนี่ยเขาไม่ได้ค้านนะคือถ้าเห็นแล้วมันมีความจำเป็นต้องกู้ต้องใช้ก็กู้
เออ อืม
แต่ปัญหาคือเขาติดแค่ว่าไอ้ที่กู้มาแล้วเนี่ย จะเอาไปทำอะไรบ้างแค่นั้นแหละเพราะไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้รายละเอียดที่มันมีอยู่เนี่ย
อืม
มันแบบสีหน้าอย่างเงี้ยเขาก็อ่านดูแล้วแล้วสรุปจะใช้อะไรบ้างจะใช้ตรงไหนบ้าง
มันไม่เคลียร์อย่างที่บอกอะ
<laughs> นั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนั้นเอง
เรากู้ซื้อรถกู้ซื้อบ้านเอกสารเนี่ยเป็นสิบสิบ
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นเอง
ใช่ไหมเอกสารเป็นสิบสิบนะบ้านหลังละ
ใช่ ใช่
2-3 ล้านเนี่ยเอกสารเป็นปึก
อืม
นะนี่กู้กันระดับ5
อืม
แสนล้านเอกสาร4แผ่น
อืม
ตกแผ่นละแสนล้าน
<laughs>
ตกแผ่นละแสนกว่าล้าน
คือถ้ามีแผนเนี่ย
ไม่
ถ้ามีแผนเนี่ยเขาบอกว่า เขายกมือให้สามวาระแป๊บเดียวผ่านเลยนะฝ่ายค้านเขาพูดอย่างนี้เลยนะคือถ้ามันมีแผนชัดเจนมีอะไรรองรับชัดเจนเนี่ยสามวาระแป๊บเดียววันเดียวเขาทำให้ได้เลยแต่อย่างที่คุณกุลพัฒน์บอกไงไม่มีอะไรเลย
เออ คืออย่างนี้ฮะท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหม1 ล้านล้านที่กู้กันไปครั้งที่แล้วเนี่ยที่ฝ่ายค้านเขาติดใจเนี่ยเขาติดใจอยู่
ครับ
2-3 ประเด็นไงคือประเด็นใหม่ก็คือการที่ไม่มีเอกสารประกอบเนี่ยว่ามันคืออะไรบ้าง
อืม
บอกแบบกลมกลมกลมอ่ะใช้ตรงนี้2 แสนล้านซึ่งก็ไม่บอกว่าเอาไปทำอะไรนะ
อืม อืม ใช่
ประเด็นที่2คือ งบครั้งที่แล้วเนี่ย1ล้านล้านเนี่ยปรากฏว่าทุกวันนี้ยังเบิกจ่ายกันไม่ครบ
อ่ะถูกถูกใช่
ทุกวันนี้เงิน1ล้านล้านที่ผ่านไปแล้วนะฮะคือมีการอนุมัติไปแล้วแหละเหลือประมาณ10,000กว่าล้านจาก1ล้านล้านน่ะแต่ไอ้ที่อนุมัติไปอ่ะเบิกจ่ายจริงๆได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่รู้ว่ามันไปช้าอยู่ตรงไหนคอคอดอยู่ตรงไหน
อืม อืมคือมันจะมีอย่างนี้มันจะมีฟื้นฟู
เนี่ย
มีเยียวยา
อ่า อ่า
แล้วก็มีงบหนึ่งที่เกี่ยวกับรู้สึกในการแก้ปัญหาโควิด ไอ้ก้อนแก้ปัญหาโควิดนี่แหละเหมือนมันจะเบิกยังใช้จ่ายไปนิดยังไม่ครบ คือตั้งงบไปแล้วนะแต่การเบิกจ่ายมาใช้เนี่ยมันทำมาได้นิดเดียวเอง
อืม ใช่ใช่
อ่า ส่วนไอ้เยียวยาเนี่ยใช้ไปเกือบครบแล้วไอ้200,000 ล้านเนี่ยเพราะว่า
อืม
ก้อนนี้ก็คือพวกเราทั้งหลายอะ
เราชนะ
เราชนะอะไรนะอันนั้นคือใช้ไปเยอะแล้ว
เรารักกัน อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อ่ะคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ยังคงสั่นคลอนสถานภาพรัฐบาลกันต่อไป
ครับ
จนกว่าจะถึงการยกมือก็ต้องวัดกันรายวันละฮะกระซิบกระซาบกันข้างสภาข้างทำเนียบแล้วฮะ
ใช่
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ